สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ GTA Online update ประจำสัปดาห์กันนะครับสำหรับสัปดาห์นี้มีลดราคาที่ดีกันเลยนะครับ เริ่มของจาก Arena War นะฮะ Workshop นะฮะ ลดราคากันไปทุกอย่างนะตั้งแต่สร้างนะฮะแล้วก็รวมถึง Renovate ด้วยใครสนใจจะสร้างโรงจอดรถเพิ่มหรือว่าเปลี่ยนลายหรือว่า Mechanic อ่าแล้วก็ Personal Quarter นะฮะสามารถซื้อกันได้ในสัปดาห์นี้กันไปเลยนะครับอ่าแล้วก็ในขณะเดียวกันรถสองตัวนี้นะฮะคืออ่า Scarab กับ ซี อาร์ สามแปดศูนย์ นะฮะในทุกๆแบบลดราคาไปหมดเลยนะฮะถ้าใครชอบแบบที่เป็นรถสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ แนะนำให้ซื้อตัวนี้นะฮะดูหน้าตามันจะไม่น่าใช้เท่าไหร่มันเป็นสนิมนะฮะแต่ว่าจริงๆมันคือสติกเกอร์นะฮะมันเป็นอ่าแต่งลายสามารถถอดออกได้นะฮะก็จะกลายเป็นรถแบบที่สะอาดสะอาดใช้ได้ทั่วไป ตัวนี้ค่อนข้างดีไวมาก ตัวนี้ใช้ใน Arena War ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะก็แล้วแต่ชอบครับที่เหลืออ่ามาดูในส่วนของรถยนต์กันก่อนดีกว่า ในสัปดาห์นี้ที่ร้าน Southern San Andreas นะฮะมีตัวลดราคาไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ แต่ว่าก็ใครอยากสะสมก็ซื้อกันได้นะฮะตัว Tulip ลดราคากันไป ก็ธรรมดาธรรมดาครับนะตัวนี้เอาเป็นรถสะสมซะมากกว่านะฮะอ่าคันอื่นในของ Southern San Andreas ไม่มีนะฮะต่อไปเราไปดูที่อ่า Legendary นะฮะ Legendary มีรถคันที่น่าสนใจกันอยู่เลยทีเดียว คือ Deviant นะฮะไม่ได้โดดเด่นอะไรมาก แต่เป็นรถอ่าที่สำหรับคนอยากสะสมรถเก่านะฮะตัวนี้ก็เท่เลยทีเดียวค่อนข้างเท่เลยฮะอ่ามีตัวนี้ผมบอกได้ว่าอืมมันเป็นรู้สึกว่าจะเป็นเหมือนยี่ห้อ บี เอ็ม อะไรสักอย่างนี่แหละครับ ประมาณนั้นนะฮะก็แต่ว่าหรือไม่ก็เป็นผสมอืมยี่ห้อตราม้าอันหนึ่งที่เป็น เอส ยู วี อะแบบหน้าตาเป็นแบบนั้น แต่ด้านท้ายมันดูรวมๆมันเป็นแบบ บี เอ็ม สักอย่างนั้นนะฮะ <laughs> ใครชอบสะสมรถเท่ๆก็สะสมได้แต่ว่าอ่าสเปคมันไม่ได้สุดอะไรนะ แต่ว่าเท่ครับเท่บอกได้คำเดียว โอเคอ่าในส่วนของ Warstock นะฮะอ่า Dinghy ติดปืนก็ลดราคากันอีกครั้งนะฮะส่วนส่วน Squadie นี้ลดราคาอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะฮะใครอยากลองใช้ทั้งสองอย่างนี้ไปลองใช้ใน High Zone ดีกว่านะฮะไม่มีคอมเมนต์อะไรมาก แต่ว่าอันนี้ก็ค่อนข้างค่อนข้างโอเคครับ ค่อนข้างโอเค ไม่ได้ดีเด่นอะไร แต่ว่าก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรสำหรับราคาเท่านี้นะฮะดีกว่าตัวนี้เยอะครับ Dinghy ทุกตัวครับลองไปใช้ใน High Zone ฮะเราจะรู้ว่าที่ผมบอกมามันเป็นยังไง โอเค ส่วนสัปดาห์นี้ไม่มีอะไรพิเศษนะฮะในเรื่องการหาเงินไปหาได้จากที่เป็น job เป็น อ่า Play Mode ต่างๆนะฮะ พวก Adversary Mode อะไรพวกนี้นะฮะ ก็ไปถือว่าเป็นช่วงสัปดาห์สนุกๆดีกว่าฮะ Arena War อืม ผมไม่แน่ใจนะ คือยังไม่ได้เข้าไปดูฮะ คือในเมื่อมันลดราคาของกันไปอย่างนี้ อาจจะมีคูณสองคูณสามนะฮะ ลอง ลองเข้าไปเช็คกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน เพราะว่า อ่า ผมยังไม่ได้เปิดเข้าไปดูนะฮะ โอเค มาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าช่วงเวลาเย็นๆเหมือนเดิมนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้มีไม่มากแต่ก็มีให้เล่นนะฮะ เป็นการซื้อสะสมไว้เพื่ออนาคต แล้วก็อย่างที่บอกไปขอซ้ำอีกทีหนึ่ง รถคันนี้ดีมากนะฮะ ดีมาก ซื้อเถอะครับ ถ้า อ่า ราคา trade price เนี่ยมันต้องเล่นเยอะ แต่ซื้อเถอะครับ buy now ไม่ได้ ไม่ได้เสียหายอะไร มันติดปืนติดอะไรได้ แต่ถ้าติดปืนมันจะไม่ได้ปลอดภัยในชีวิตประจำวันนะ แต่ถ้าแบบเอาเท่ๆก็ไม่ต้องไปใส่อาวุธนะฮะ ซื้อไว้คันหนึ่งเอาไว้ เอาไว้ใช้ ราคาเท่านี้ซื้อเถอะครับ ไม่ ไม่เท่าไหร่นะ ทุกวันนี้ลงไฮรอบเดียวก็ได้แต่ ก็ได้คืนมาหมดแล้วฮะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ